สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะอ่าวันนี้ขอให้หมานให้รวยให้ปังนะคะ สักพักเราก็จะรู้ผลแล้วนะคะ สักพักเราจะรู้ผลแล้วนะคะ จะหมูหรือจ่านะคะ วันนี้นะคะ วันพระอ้ายตายบ่ค่อยลืมล้างแก้วบ่เนี่ย อาว่าอยู่ลืมหยังค่ะ เอามาดูกันนะคะ มีอะไรเข้าบ้างนะคะ ทุกคนสี่ลาวเช้านะคะสี่ลาวเช้าดาวโจนส์นะคะ ก็เข้าหกเก้าไปเต็มๆนะคะ ทุกคนตารางก็แตกนะคะเก้าศูนย์สี่นะคะ ทุกคนของเรานะคะ ก็จะมีดาววีอาจารย์ปัญญาโอ้ยเป็นพ่อแอดดุนทิพย์นี่แหละทุกคนเข้าเอาเข้าเอา <laughs> เอฟ ซี บนบานสารกล่าวแอดอย่าไปเด้ออย่าไปเด้อว่าสันโอ้ไม่กล้าไปกลัวไปขัดดวง เอฟ ซี นะคะโอ้ยตอนสอนนะคะแอดไปแอดสิถือนำอยู่ได้สองบาท <laughs> บาทสองบาทพอดีรุ่นนะคะ ทุกคนอะ มาดูกันค่ะทุกคนนี่นะคะ เล่นทั้งวันของเราก็อาจจะพอปังบ้างแล้วก็พังบ้างเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้มาให้เฮงให้ปังนะคะ คืนนี้เรามารอลุ้นกันนะคะ วันพระจะวันพระจริงหรือวันพระปลอมนะคะ จะมาหลอกหรือมาต่ำมาสูงมาอะไรเนาะทุกคนวันพระนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงว่า หนึ่งชั่วโมงสองโอ้เพิ่งจะหกโมงนะคะ โอ้แต่บ้านแอดมืดมืดนะคะเพิ่งจะหกโมงครึ่งแอดนึกว่าสองสามทุ่มแล้ว <laughs> มืดมากนะ อ่านี่นะคะทุกคนโอ้ยอาจารย์ปัญญาทำถึงมากนะคะโอ้แอดก็ตื่นแต่เช้าว่าแล้วนอนอีกอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะ หลังจากคลิปนี้แหละค่ะ จะสลบสลายขอนอนพักผ่อนก่อนนะคะ ทุกคน อ่านี่นะคะ ดาวของอาจารย์ปัญญาก็สุดยอดเลยนะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ เข้าตรงๆเต็มๆเลยได้กันไหมเนาะเมื่อคืนให้แอดไปนั่งอยู่บ่จ้ะ <laughs> ให้แอดไปด้วยไหมนะคะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะคะทุกคน เอานี่เนาะลองดูนะคะ อาจารย์ก็ปรับสูตรใหม่ก็จึ้งเลยเนาะอาจารย์ปรับสูตรใหม่ค่ะอาจารย์บอกว่าปรับสูตรใหม่นะคะลองดูไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนนะคะ สมควรเพิ่นเป็นเอ้ยสมควรเพิ่นเป็นอาจารย์อยู่ตรงนั้นห้าเก้าเก้านะคะ อันนี้ก็สามหนึ่งนะคะโอ้เต็มๆเลยสามหนึ่งหนึ่งสามเนาะโอ้เจาะน้อยตัวด้วยนะคะ ใครชอบด้วยก็จัดอาจารย์ฟันศูนย์นะคะ ก็เข้าเต็มๆเลย โอ้ยแอดคือกิ่งหอนเนาะบัดนี้ เอามาดูกันนะคะ วันนี้แอดให้ตัวไหนนะคะ ดาวปกนะคะ ดาวปกขอไปเรียนวิซ่ามาแล้ว แอดไปเรียนวิซ่ามาแล้วค่ะมือแรก เอามาดูกันนะคะ สายลูดนะคะ สายลูดสองตัวนะคะสามสี่มาลุ้นกันนะคะ คืนนี้จะมีไหมนะคะ ดาวปกนะคะทุกคนอุ้ยสีซอยดาวได้อยู่บ่เนาะคือห่วงทันวันพระนะคะห่วยมือแรงดาวปกสีบ่เบิ่นบ่เนาะนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะ ทุกคนนะคะเจ็ดหกเจ็ดเอ่อเจ็ดเจ็ดแปดนะคะแปดหกแปดเก้าแปดแปดเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ ไปได้ทุกดาวนะคะ แต่จะเข้าไหมแอดไม่รู้นะคะ ทุกคนเด่นนะคะสี่ห้าหกนะคะสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนะคะห้าเก้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด หกเจ็ดหกแปดหกเก้านะคะ แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะทุกคน อ่าเลขผีบ้าบอกค่ะ เอฟ ซี บอกให้แจ้งเลขผีบ้าเลขผีบ้าไม่ได้นะคะไปนั่งหานั่งกินจนอะไรอิ่ม <laughs> ไม่เจอ ไปเดินหาผีบ้าไม่เจอแอดก็อิ่มนะคะตาจะปิดแล้วนะคะ อิ่มมากค่ะทุกคนไปนั่งถ่าผีบ้าก็เหมือนตรงที่เขาเคยอยู่นะคะตรงที่เขาเคยสงสัยไปแล้วมั้งหรือยังไงนะคะเผื่อฟุกเจอนะคะวันไหนเจอเดี๋ยวเอามาบอกนะคะทุกคนนะคะ วันไหนเจอเดี๋ยวแอดเอามาบอกค่ะ เขา เขาเป็นไอ้นี่สัญจรหรือเปล่า <laughs> แบบไปเรื่อยๆเหมือนผีบ้านะไหมคะเขาแบบถึงตลาดเขาก็แวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแวะหานั่งขอเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่มันก็ดีนะคะมันให้โชคก่อนมันจะไป <laughs> ทำไมไม่อยู่แถวนั้นเลยเนาะบอกรอบอกแม่ค้านั้นได้กินเยอะด้วยค่ะตลาดเนาะ บอกหวยลาวแม่ค้าถูกนะคะ โอ้ยเป็นแอดก็สินั่งอยู่หันแล้วบอกหวยเมื่อมือเมื่อเว้นเขาถูกเขาก็สิให้เงินตัวเนาะเนาะเออแอดไปตามหาไม่เจอค่ะไปนั่งกินไปนั่งคุยกับแม่ค้าอยู่ไม่เห็นแม่ค้ากับแม่ก็ทาอยู่ลูกหลาพนะ <laughs> แม่ค้าก็รอผีบ้านะคะ เขาเจ้าสิไปหวยลาวกันทุกคนเขาเจ้าก็นั่งทาผีบ้าคือกันแม่ค้าก็ได้ เดี๋ยววันไหนได้เอามาฝากอีกนะคะทุกคนนะคะนี่เนาะแคปเอาค่ะทุกคนนะ อันนี้ก็เล่นทั้งวันนะคะเล่นทั้งวันหกเจ็ดแปดนะคะทุกคนเล่นทั้งวันก็โอ้เลขคือสูงแถวหกเจ็ดแปดนะคะหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งนะคะทุกคนนี่เนาะ เลขชุดนะคะเก้าหกเก้า หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะคะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็เจ็ดหก หกเก้านะคะ หกเก้าค่ะทุกคนหกเก้าแปดหนึ่งนะคะเจ็ดศูนย์สองนะคะหกเก้าแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์สองเนาะหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหนึ่งหกศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งนะคะเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะคืนนี้ออกอะไรอย่าลืมมาบอกแอดหน่อยเด้อแอดไม่กล้าลุ้นนะคะทุกคนไปหลายค่ะ <laughs> ไปมันทุกสูตรนะคะโอ้ ถูกมากข่อยสิต้องถูกทุกบินเหมือนงวดก่อนมันต้องถูกทุกอันนะคะทุกคนโอ้ยตัดสินใจบ่ได้ข่อยก็ไปหมดแล้วค่ะโอ้ย ยายว่ามันเฮ็ดบวกเอากะบวกเหมือนงวดก่อนเนาะหกเก้านะคะหกเก้าแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์สองนะคะหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหนึ่งหกศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งนะคะเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งอันนี้ก็เลขทูบนะคะเลขทูบเอ่อให้แปดห้าศูนย์นะคะจะมาไหมรอลุ้นนะคะทุกคนแอดก็แปลงนะคะแปลงได้แปดห้าหนึ่งแปดห้าเจ็ดสามห้าศูนย์นะคะสามห้าหนึ่งสามห้าเจ็ดนะคะก็แล้วแต่เองจะแอดจะแปลงไปนะคะทุกคนถ้าเป็นเบิ้ลมันก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์นะคะสามสามเจ็ดเจ็ดห้าห้า หนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนนะคะถ้าให้แอดแปลงแอดก็แปลงแบบนี้นะคะไปกันต่อเลยนะคะคอยถาแนวทางอาจารย์ปัญญาอยู่สันเนาะอ้าวนี่ไปกันต่อนะคะทุกคนอาจารย์ปัญญานะคะ ช่วงนี้อาจารย์ฟันแม่นมากเลยนะคะ ทุกคนเนาะมาแรงนะคะ ช่วงนี้มาแรง อาจารย์มาแรงแซงทางโค้งค่ะนี่นะคะ ดาวคืนนี้นะคะ ดาวคืนนี้มือแรงนี่แหละค่ะคืนนี้ยี่สิบเอ่อเที่ยงคืนนะคะสิบห้านะคะ ออกล่างเนาะเด่นนะคะสามสี่นะคะ อาจารย์ให้สามสี่สามหกสามเจ็ดสามแปดนะคะสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนะคะอาจารย์เน้นสามหกสี่หกนะคะ ทุกคนสามหกสี่หกอ่ะหนึ่งสามหกหนึ่งสี่หกสองสามหกสองสี่หกนะคะ ทุกคนลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์อาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนของพรุ่งนี้เด้อเด่นสองสามนะคะสองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหกนะคะ เน้นนะคะสองสี่สองห้านะคะแปดสองสี่แปดสองห้าเก้าสองสี่เก้าสองห้าเอ๊ะหรือว่าวันพระนี้มันจะมาต่ำบ่เนาะเลขนะหลบเลขดังนะคะหนีเลขดังป้าดคนล็อกมันก็สิแม่นปานนั้นบ่เฮ้ย <laughs> ล็อกแม่นบ่คะอ้าวเห็นกันทุกสูตรแล้วเนาะวันนี้นะคะ เหนื่อยกันมากเลยเนาะทุกคน เอฟ ซี ก็จอบแนวทางแต่เมื่อวานนะคะอ่ะสู้ๆนะคะ ขอให้มีโชคมีวาสนาร่วมกันนะคะ เป็นกำลังใจให้เอารอลุ้นกันนะคะสองทุ่มครึ่งเจอกันค่ะทุกคนอ่ะท่านที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์นะคะ ท่านที่อยากเลี้ยงกาแฟอาจารย์นะคะ โอ้ยคิดหวยมืดมือมืดเว้นเนาะจะเป็นเราเก่งค่ะ <laughs> ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนขอให้ปังนะคะ มีแนวทางดีๆอะไรแอดก็จะเอามาฝากนะคะ เอามาลงมานำเสนอนะคะ เข้ามาดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะแอดก็ไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าชอบเลข <laughs> ชอบตัวเลขค่ะ เหมือนกันกับ เอฟ ซี นั่นแหละค่ะ หานู่นหานี่นะคะ เพียงแค่แบบชอบคิดนู่นคิดนี่นะคะแอดก็ยังไม่เก่งขนาดแบบฟันหางสองหางนะคะ ส่วนมากจะใช้เซนส์เอานะคะ ทุกคนเดี๋ยวแต่อารมณ์ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะ แต่ก็ขอให้เฮงให้ปังกันทุกงวดนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ามื้อแลง